ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ. ນີ້ ມັນຈະເປັນຫີນຊັນໄຫຼລົງມາແບບນີ້.
ໃຫ້ມັນເຫັນຄວາມຜະຈົນໄພ.
ເຫັນທາງ
ຄັກເນາະ. ໂອ້
ຕາມມາດຽວ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຈະພາມາຂຶ້ນຜາເນາະ. ວ່າຊິມາຂຶ້ນມື້ວານນີ້ ແຕ່ວ່າຝົນມັນຕົກ ເລີຍບໍ່ໄດ້ມາ ກໍເລີຍມາ ພາມາມື້ນີ້ເນາະ. ເຮົາຈະຂຶ້ນຜາຕົວນີ້ແຫຼະ ນີ້ ຜາຕົວນີ້. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງວ່າມັນຈະງາມສ່ຳໃດເນາະ. ເຮົາຈະຂຶ້ນຜາຕົວນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ແຄ່ເຮົາມາຊື້
ນີ້ຈະເປັນທາງ ຕົວນັ້ນກໍເປັນຜາ
ຂະໜົມ
ຕົວນັ້ນກໍເປັນຜາ ຜາຕົວນັ້ນເຂົາຍັງບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນເນາະ ເພາະວ່າມັນສູງຫຼາຍຜາຕົວນັ້ນ. ເຮົາກໍຈະມາ
ເອົາໄວ້ໂລດ
ຜ່ານປີ້ຢູ່ນີ້ເນາະ ພະນັກງານເຮົາ ປີ້ລະ 10,000 ເນາະ. ນີ້ເດີ ຄ່າຂຶ້ນຜາເນາະ. ສຳລັບໃຜທີ່ມາຕ້ອງມາເອົາປີ້ຢູ່ນີ້. ລະຫວ່າງທາງເນາະ ມັນຈະມີໜໍ່ໄມ້ນີ້ ໜໍ່ໄມ້ໃຫຍ່ ໄມ້ຫຍັງ ຫົກ ໄມ້ຫົກຫວານີ້ ມັນຈະເປັນໜໍ່ໄມ້ຫົກເນາະ ບ້ານເຮົາ. ນີ້ຕັ້ງໃຫ້ພ້ອມ ຕັ້ງບັ້ງໄມ້ຫົກນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ບັກໃຫຍ່ໆ ເອົາເຂົ້າມາໃກ້ໆ ຕາກ້ອງ ເອົາເຂົ້າມາ. ນີ້ ໄມ້ຫົກເນາະ. ອູ້ ຫາຍາກແລ້ວໄດ໋ ຢູ່ໃນປ່ານີ້ຊິມີໄມ້ແບບນີ້ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຈະຕັດເອົາໄປໃຊ້ເຮັດເຮືອນເຮັດອີ່ຫຍັງໝົດເລີຍເນາະ. ດຽວເຮົາຂໍຍ່າງຂຶ້ນໄປອີກກ່ອນ. I love you. ໂອ້ ว้าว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  มืดมืดมืด มานี่มันจะมี กฎระเบียบของอัน ภูตัวนี้เนาะ ของเจ้าของที่เขามา สัมปทานเขาจะเขียนไว้นี่ นี่มาจะเป็น ตู้ให้เรานั่งพร้อมแล้วก็นี่ เป็นบอนนั่งให้ผู้
โอ้หล่อคักแท้คักว่ะ
I love you
อยู่ในป่านี่ตัว
จะเป็นผาหินผาหินงามๆ
นะคือเจ้า เอา
แล้วก็นี่จะเป็นทางขึ้นเนาะทางขึ้นผา มีหน่อไม้พร้อม มีข้อห้ามเนาะ
ข้อห้าม
ไป ลุย
นี่อยากเป็นเมืองเนาะ
ว้าวมีหน่อทุกคนนี่ หน่อไม้
คักเอ่ย
ลัดทางอยู่เลยนี่
แม่นเลยเกาะถ้าเราอยู่เครือเฮือนกันนี่เนาะเบิด
ไม้ นี่อันนี้ก็หน่อไม้บัก
กินทุกมื้อเลยนะกันเนี่ย
ไง ลุยลุยลุย มาเอาขอย่างขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันจะเป็นผาสันต้องได้ค่อยเด้อทุกคนเด้อ มันมืดเนาะก้อนหินแบบนี้
โอ้ยันสลบเลย อืมได้ไหม
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ นี่เนาะมันจะขึ้นไปพุ่นละ อ้อมขึ้นไปจน สุดยอดผาพุ่นแหละเนาะ
โอ้ เมื่อย
นี่ อันนี้มันใบหยังอันนี้เนาะใหญ่ๆเนี่ยนี่ คักเลยได้นี่ นี่ ธรรมชาติเนาะอุดมสมบูรณ์ ขึ้นเดี๋ยวเราขอย่างขึ้นไปเนาะ อยากขึ้นไปถ่าย ถึงวิวสูงเลย
เดี๋ยวเอาถุงลาวมันมานำเนาะ
มันจะเป็นขั้นไดให้ขึ้นไปเนาะ ต้องระมัดระวังเด้อทุกคนเด้อ เผลอพลาดลมนี้หัวฟาดเลยนี่ มันจะเป็นขั้นไดเนาะ ให้เราขึ้นไป ปูนขึ้นไปเลย ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ย
นี่ ครึ่งทางแล้วตอนนี้
อยู่ใกล้เหรอ
พากันเมื่อยหมดเลยเนาะ
จับขนมไหม
<laughs> มาได้ครึ่งทางแล้วไป
รถนี่มา
เมื่อยแห้งเนาะพวกเด็กๆนี่
เอาเกลือเขา
ฮอดครึ่งทางแล้วเนาะนี่เนาะ
เอาไปเลย
นี่ เดี๋ยวเราจะขอขึ้นไปทางเทิงพุ่นอีกเนาะ ไปหุ่ง ลุยกัน
ยางขึ้นได้ใช่ไหม
นี่ ใกล้แล้วใกล้ชอดจุดหมายแล้วเนาะ ลุยต่อลุยต่อ โอ้สำหรับ ใครที่เป็นวินเนาะบ่แนะนำเด้อให้ขึ้นแบบนี้นะ อันตรายเพราะว่า มันสูงเนาะ สูงชันขนาดนี้เป็น เหวลงไปพุ่น คือเป็นลมตกลงไปแล้วก็ บ่รอดแน่นอน นี่ชนแล้วทุกคน ขึ้นมาขึ้นมา ชนแล้ว
ปาทู โอ้
<laughs> เมื่อยทุกคน บักสูงๆเนี่ยนี่ ไปชนแล้วเนาะ
พี่ที่แบบนี้
นี่ เดี๋ยวถ้าทีมงานเนาะย่างนำหลังมา
เราเด้ง
เมื่อยบ่
ที่กันกีตาร์จี
นี่ ใกล้ชอดแล้วเนาะ เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปต่อเลย ขึ้นไปต่อเลย
น่ากินได้ไหม
เดี๋ยวขอนั่งเสาห่มก่อนเนาะทุกคนเนาะ เมื่อยหลายตอนนี้ โอ้ฮ้อน เหงื่อแตกเลยทุกคน ขึ้นมานี่ สุดยอด ใกล้สิฮอดแล้วนี่อย่างน้อยหนึง ขึ้นไปสุดนั่นก็คือสิฮอดแล้วเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วทุกคน มีศาลพร้อมเนาะ ทุกคนที่ขึ้นมาก็ต้องได้ขอบได้ไหว้เพิ่นก่อนเด้อ ว่ามาลิ้นมาเที่ยวเนาะ ว้าวผาหินใหญ่เนาะ ใกล้ฮอดแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นตูบ ที่ให้ทุกคนพักเนาะ ที่ขึ้นมาเที่ยวนี้ นี่เขาจะเฮ็ดตูบเป็นตูบเนาะ ขึ้นมาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ สูงสุดแต่ก็ยังบ่สุดเนาะ ถ้าสูงแท้ๆจะแม่นผาตัวนั้นเนาะ ขึ้นไปตัวนั้นจะสูงไงตัวนั้นนะแต่ว่าเขายังบ่อนุญาตให้ขึ้นเทื่อเนาะ โอเค เดี๋ยวขอนั่งพัก กินน้ำแป๊บนึงเนาะ ฮอดแล้วทุกคน นี่จุดสุดยอด สุดยอดทุกคน โอเคทุกคนเนาะเราก็ชมวีวอีหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้เราก็ สิย่างลงแล้วเนาะ สิกลับแล้วก็สิไปเข้าถ้ำต่อเนาะ ถ้ำอนุวงศ์เนาะ บันไดทางลงเนาะสั่นลงไปพูดละ พูดละ ป่าไม้หกที่เราขึ้นมาเนาะ สูงนั้นเนาะ
ว้าว ตอนนี้เราก็กำลังเข้าถ้ำ อนุวงศ์ เนาะ
นี่เด้อเนาะ ผนังถ้ำเนาะ มันยากมืดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้มัน กำลังมืดฝน นี่ฝนทางพุ้นแล้วเนาะ
ดังแห้งบ่แห้งนี่ฝนนี่
ผนังถ้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะขอย่างเข้าไป ชมเบิ่งถ้ำ จัก 2-3 นาที ทางเข้าถ้ำแล้วเนาะ นี่เด้อ มันจะเป็นโพรงถ้ำเนาะโพรงถ้ำเข้าไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจเบิ่ง
งัวงัวละ
เข้าไปธรรมดาแล้วก็พามาได้
จี
บอกน้ำมาเนี่ย
บ่ได้เอาน้ำมา
โอ้ เดี๋ยวเราขอเข้าไปสำรวจเบิ่ง ภายในถ้ำเนาะ
เออสุพ่อว่าคงมันเอายาสูบไป
บอกเลย
มันสิว่า จริงๆมันน่ะ
บอกให้เอาน้ำมาเนี่ยเอา
เดี๋ยวเราขอไหว้เจ้าที่ขอครอบขอนั่นก่อนเนาะ เพราะว่ามาต้องได้ไหว้ต้องได้ครอบเพิ่นก่อนเนาะ มันจะเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เนาะ ชั้นแล้วก็มีน้ำ
มันยัง
จะเป็นน้ำค้าง โคตรเย็นเลยทุกคนเข้ามาในนี้
เขาเจ้าเฮ็ดอัน ถ่ายทำ
นี่ นี่จะเป็นปากถ้ำเนาะเนาะ ตอนนี้เข้ามาทางในแล้ว นี่เราจะเข้ามาสำรวจเบิ่งในถ้ำหน่อยหนึ่งเนาะ อยากมืดเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้เมื่อกี้มาไหม
เป็นน้ำ
ตัวนี้หรอวะ
นี่ปากถ้ำจะอยู่พุ่นเราเข้ามาลึกเติบแล้วตอนนี้
โอ้ย
จะมีน้ำขังเนาะโอ้บรรยากาศมืดตึ๊บทุกคน นี่เด้อนี่จะเป็นบ่อน้ำตกเนาะ เป็นผนังโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอเข้ามาฮอดนี่ได้ยากเนาะ เดี๋ยวจะขอกลับออกไปแล้ว เพราะว่ามันยังเลิกเข้าไปในหมดบุกล้าเข้าไปเนาะ
เบิกไปใส่นะกี่เข้าเลยเข้าไปไหนกัน
เดี๋ยวเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งซะสันเข้ามาเลย โอเคขอเข้ามาให้มันสุดเลย น่าจะสุดซ้ำนี่แหละเนาะทำนี่เนาะจะเป็นหินเนาะหินปูน นี่มันจะเป็นหินชั้นไหลลงมาแบบนี้จะเป็นผนังหินปูนเนาะ มันจะบ่แจ้งปานใดเด้อเพราะว่าเอาไฟฉายยิงซื่อๆเนาะ เราบ่ได้มีแฟลชมันตันเท่านี้เนาะทางนี้เนาะ สุดแต่ซ้ำนี้นะงามเนาะนี่ ดับหูมิ่งเลยเข้ามานี่เนาะทุกคน นี่เด้อ จะเป็นก้อนหินตัวนี้ออกมางามนี่สั้นออกมานี่เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอออกไปก่อนเนาะ เพราะว่าเข้ามาตอนนี้ก็โดนเติบละ มันสุดแต่เท่านี้แล้วนะถ้ำเนาะ เราสำรวจขึ้นไป เข้ามาเบื้องละ นี่จะเป็นหินไหลเนาะ หินปูนไหลออกมาไป เดี๋ยวขอออกไปก่อนเนาะ เข้ามาแต่สองคนเนาะ นี่มันมีโพรงเนาะทุกคน นี่เข้ามาเยี่ยมตรงนี้ก่อน โอ้นี่จะมีโพรงเข้าไปซอดพูดเลยเนาะ หุ่ง ลุยทางนี้ไป มันจะเป็นลืบหินน้อยๆเข้าไปเนาะ สอดออกปากทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปเบิ่ง ไปเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำหยดลงมานี่เนาะ
ได้เข้าทางนี้เนาะเทนมปูเปียเนาะ
นี่อยู่หันเป็นปากถ้ำเนาะอยู่หัน แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นทางน้อย ถ้ำนี่ เห็นไหมทุกคน ลุยลุย ไปต่อ
ได้เข้าทางนี้ปูเปีย เนาะ เข้าทางนี้ปูเปียเนาะ
โอ้ทางนี้ต่ำๆเนาะได้มุดได้ก้มมาเด้อ จะมีหูเข้าไปท่านอีกเนาะ แต่ว่าหูน้อย ไม่สามารถเข้าไปได้
ได้เข้าทางนี้เหมือนปูเปียกเลย เข้าทางนี้ปูเปียกเลย
โอเคทุกคนออกมาแล้วเนาะตอนนี้ หายใจโล่งเลย โอ้ใจสั่นเลยเข้าไปมือตึ๊บ นี่เราออกมาได้แล้ว เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรา จะเดินทางกลับบ้านเลยเนาะมื้อนี้เนาะสำหรับ ผู้ใดที่มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอกลับบ้านก็เนาะยังที่เดินทางกลับบ้านไปพุ่นละ ท่าเวียงพุ่นละเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรามาในแข่งเนาะ ขอกลับบ้านก่อนบ๊ายบาย